เอาบัดที่นี่ถือว่ายกเลขแหกมันบ่ท่านเว้าหลายยายห่างหันมาทางบ่ลำไฟซ้ายโอ้ยแม่งก็จะแม่นบ่อึดจักมองเขา ฮะ มันเขาเสียข่อยนี่ล่ะจะแม่นหลายจะมาเอาออกให้ไปเปียง
ไม่โจกออกให้
บ่ละ มันค่าไว้นี่ล่ะว่าสิไปเอาออกเอาดอกอ้าวพอมาลำไฟซ้ายแล้วบัดนี้เกี้ยวจักหน่อย คิดเพลง โอ้ได้ฟังไงบ่เนาะเพลงมื้อนี้เนาะมาบ่ได้ก็คิดซื้อเพลงบ่ถือ
ว่าหันเพียงเงาบัดนี้เพียงทรงนาง
เพลงหยังอ่ะ
จัก
ขอเพลงหยังกะตามเราพ่อให้เกี่ยวผู้บ้าหมอลำสะก่อนเนี่ยเออจังว่าเด้อ นี่ละให้เกี่ยวฝากอีแม่ผู้มานั่งฟังร้องฟังลำนี่ละแม่เอ้ยผู้ใดอยากเกี่ยวหมอลำผู้ชายลูกเกี่ยวเพียเด้อถ้าลูกจับแขนนี่ก็แปลว่าอีแม่ผู้นั่งอยู่นะหาห่านจับเออคันจับไหล่เขากับอีแม่นั่นละเป็นผู้จับก็ได้คันจับขาอยู่นี่กับอีแม่เป็นผู้จับคือเก่า ฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวเป็นเกี่ยวเกี่ยวย่อยมาเด้อคนเอ่ยมาเด้อคนเอ่ยจะสลับกาบก่อยฟังแล้วอร่อยหูมาพบพ่อยอสู้สู้เพิ่นผัวเขาส่วนอนางมัวเมาลงไม่ละมึนยืนเสือเต็มที่เด้อข้าวนี่สตินั่งตั้งบ่เทียงมาเด้อพี่มาเด้อพี่มาเห็นสีกำเจียงอย่าแห้งสอนเบิ่งเด้พี่เจ้านี่พี่เจ้านี่หรือสิตีว่าเกลบเกเรบ่แลเดี๋ยวจะบ่แข็งใบอ่อนบ่อ่อนตามานมจำใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงหวมจำใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงหวมสิขอดมรักไว้ใจกูผู้ดีเปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่หันแก้มไปให้อีแม่เบิ่งพุ่นน่ะ แม่อีแม่มานั่งไก่แท้ทางหลังเห็นบ่เนาะแม่เห็นลูกบ่ยกมือขึ้นแน่เออแสดงว่าเห็นสายตาอีแม่ยังดีอยู่สนะ นั่งไก่ให้เนาะเปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่ลูกสิจับแก้มเพียเด้อบัดนี้แม่เด้อ เปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่ เปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่ เปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่เอาอีกว่าแม่จับเพียเด้อเนี่ย เปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่ ขั้นแขวเนาะ เปเล่ผู้แก้มเจ้าเปเล่ ซ้ำนี่เจ้าสิบ่แลเหลียวสิบ่ไม้กลมแกฉันบ่แก่งอำพามหมอลำเจ้าสิบ่อยากได้เอาบ่เมียหมอลำมา
เอ้าก็อยากได้แน่ยื่นเดี๋ยว
หมอลำจะสิบ่อยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูอดสลองใจนุ่งเกิดพระบัวบานเย็นเห็นใจน้องละมองเมินเอินใส่เห็นใจน้องละมองเมินเอินใส่สิบ่เทียมแต่แต่บ่น้องไอซ้ำนะพอดอกตังหอมดอกกันให้กาดอกบุพาลำนั่นได้กินชนชมชื่นท่านกินกินได้ละคือกับติมหลอดบอกนั่นเด้อบอกว่าจอดใจชาวบ้านบ่เห็นสาวนางน้องสาวนางน้องบ่แม่นน้องเล่นเล่น เล่นเล่นละขอฝากว่าไม่มีเอาให้ติดผัวพันละกอมกันเป็นก่อนไปนอนน้ำอายมีอลังห้องพี่เพียงหยังอีกน้อ ถึงเด้อพี่ถึงเด้อพี่ถึงสิมีหมื่นแต่สินำผัวฝ่าฟันหากมีสิ่งกีดกันฟันต่อล้อโลดเอาให้จดละค่ะน้องจากสิยอมมันได้บ่สนแต่มันและบ่วันของมันง่ายสงครามเด้อสงครามเด้อสงครามญาติผู้ชายเอาให้คนซาถึงซาแล้วจังสิหนี มีแต่เอาเงินเพิ่นมันลองได้จากเพลงซ้ำบ่บู จะสิติขอสิตามไปส่ง จะสิติขอสิตามไปส่ง ปอดปุ่งละบังไหมในอุราปอดปุ่งละบังไหมในอุราหรือว่าพันระยะอาคงพี่จะเสียใจ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหม ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหมหรือว่าพี่เสียใจเมื่อไปเห็นหน้าแฟนรักแท้รักแน่ใจจงรักแท้รักแน่ใจจงหากคุณพี่ตกลงฉันจะไปส่งเธอ รับรักบ้างไหมจะไปส่ง รับรักบ้างไหมจะไปส่งกิ่วกุ้งขอจงปราณีหากคุณพี่เห็นดีขอให้จงบอกมาภาษาเกี่ยวภาษาเกี่ยวไทยเราสับแน่พิษจังหวะบ้านแต่มาลงฟอนใส่กันใส่กันมาลงฟอนใส่กัน โอ้ยเสียสีแดงๆมาให้คอยยืมให้มาล่ำไฟไส้คอยใส่ในเปียงพี่ ยี่สิบบาทยืมให้เล่าใส่ในคือเหลี่ยมหยาบหยาบเป็นตางามแท้สันนี่เดี๋ยวนี้ขอบคุณค่ะ เมื่อใดมาแต่บนหมอลำเก่าติเนี่ย ใส่ว่าคอยสิยืมให้ คืออยู่ได้คอยว่าเหลี่ยมหยาบหยาบสีแดงอยู่เนาะกับสีงามอยู่ได้ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ หน้าตาดีและยังใจดีอีกนะคะ หอมแก้มด้วยไหมคะพี่หอมแก้มด้วยไหมคะหอมได้นะคะ อ่าหอมได้ค่ะหอมได้ค่ะ
อย่ามาคมเหงเมียบเตียงเพื่อนขันเพื่อนบ่อยากหอมนั่นอย่าไปเขือนใจเพื่อน
เอาฮะเป็นกันเองกับแฟนครับแฟนเพลงเด้ให้เพื่อนหอมแน่ หมอแคนอันนี้ก็หอมได้เลยค่ะหอมเลยค่ะ ตายเพราะบ่นี่เพิ่นหอมอีหลีหวานนี่ <laughs> จ้า โอ้ย ตั้งแต่มาตายย่านแถวบ่นี่ถือห่วงเขาคอยว่าแล้วอย่ากินไม่ได้กินห่วงเขาละย่างอยู่จังสี่แม่แม่ คอยว่าเราตัวยืดทะเลาะเล่นกับมันได้บอกห่วงเขาเนี่ย
เราบ่ได้หอมแก้มเอ้ย
นั่นหยัง
เราอยู่อมก้อยข่อยเด้อ
เบาหยังกับว่าเบาตายย่านเนี่ยหัวมันเอ้ย ไป อันเห็นผู้สาวเนี่ยน่ะนะ เอาหานี่จบบทบันลำพันเปลี่ยนอ่อยบทสิอ่อยความเกี่ยวสิพาไอเดินดงนั่นดวนภายไก่รันคนเดียวรันดวนภายไก่รันคนเดียวกูว่ามีพอสอระวังย้ำเดินใหญ่ขโยยางเก่าไว้พับปลาฟอนแอลาแค่แนงจันอาหารเข่าใส่กันกดกาวทวงอะไรเราดอนแขนกดโตกสนันเลี้ยงเสียงกองกันกูกายยังแถวไผ่อะไรเรานกใส่ทงตัวเก่าน้ำโกนเกี่ยวความสู่หินมนละซ้อนสาริกามันวันอ้อยเมียมันห้องกันหงหางบิบินบุงห้องอ่อนห้องห้ามเจอขาหนึ่งสู่โยลังแล้วจึงตั้งหยุดอยู่ฟังเสียงสำเนียงกุ้งนกมันมนุใจชื่น ฉันยืนจ้องมองดูนกฉันยืนจ้องมองดูนกขันฝูงวิหกมันบินเฉิดฉายสาลิกามันบินเรียงรายสาลิกามันบินเรียงรายทำให้ฉันไม่ไหวละเป็นหุ่นหน้าเธอเอาละเด้อข้างนี้บ่มีไปไกลหมู่บ่มีผู้ปากว่าเป็นพองเพื่อนหามแถวทินนี้มีหมูสัตว์สะบอาจคละนานับมากไม่ลายรุ่นลิงทนแต่จะนี่โอยหาคูลิงทนแต่จะนี่โอยหาคูเฮ้อละจักดังภาคสู่สานีให้แอวอนวอนวอนห้องวอนวอนห้องจะนี่หำหาผู้อาสังหัวมันตีระบาปกำน้ำกดมาตั้งจนมากาลาฟันอาพัวตายจุมบาปเตผู้ตะข้าวกี่แม่ชะนีเกิดชาตินี้ทนทุกข์ทรมานนี่จังแค้นย่อยให้ห่างก็ไปนอป่า โมราของจันทโคโร โมราของจันทโคโรพันเปิดพระอกพบนางโมราวาสนาได้เป็นคู่ครองจะพานวลน้องข้ามแดนพนามันไผตีกล่องแท้ขอยคือตีค่อมจังหวะแต่ โมราของจันทโคโรโมราของจันทโคโรคันเปิดพระอกพบนางโมราวาสนาได้เป็นคู่ครองจะพานวลน้องข้ามแดนพนา หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์สละเลือดกยาให้น้องรับประทานพบจนโมราก็ผูกรัก พบจนโมราก็ผูกรักได้สมัครกับพวกจนลาโมรานิโมราใจชั่วโมรานิโมราใจชั่วจะได้ฆ่าผัวก็เพราะนางโมราชาตินี้เราเป็นบ้าอับนักนาฮาชาตินี้เราเป็นบ้าอับนักนาฮาจะสาบโมราให้เป็นชะนีหวยหวนลันจนโซกีหวยหวนลันจนโซกีได้ยินเสียงฉันนี่คือนางโมราหน้าหน้าไม่หน้าหน้าไม่ไพศาลแสนยางซับพระสันสดอยู่ในวงเกี้ยวไก่แหนงไก่แหนงในวงเกี้ยวไก่แหนงสีหน้านวลแขนส่วนเอาไว้ก่อนพอนานนา ไผ่ตบมือขอให้ถึงหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองงวดสิมาค่ะ